ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำครองแครงสาคูลำไยกันนะคะ วัตถุดิบที่เราเตรียมวันนี้เราเตรียมสาคูขาวค่ะ ครึ่งกิโลค่ะ หนึ่งถุงครึ่งกิโลนะคะ น้ำตาลทรายเจ็ดขีด กะทิเจ็ดขีดค่ะ แล้วก็มีลำไยแกะครึ่งกิโลค่ะ มีงาขาวคั่วหนึ่งถ้วยนะคะ มีสีชมพูค่ะ กับสีใบเตยนะคะ ค่ะ เราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาแบ่งสาคูเป็นสองส่วนนะคะ เราจะทำสองสีค่ะ แบ่งเป็นสองส่วน แล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปแช่นะคะ พอท่วมค่ะ แล้วเราก็จะใส่สีเขียวใบเตยลงไปนะคะ ค่ะ เราจะแช่ประมาณแค่นี้นะคะ พอท่วมค่ะ แล้วเราก็มาแช่อีกส่วนหนึ่ง ใส่สีชมพูนะคะ แล้วเราก็จะพักทิ้งไว้ สิบห้า นาทีค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำกะทิไว้รอเลยนะคะ เราใช้กะทิเจ็ดขีดค่ะ ค่ะ พอกะทิเริ่มเดือดเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ เราใช้น้ำตาลทรายเจ็ดขีดค่ะ ค่ะ พอกะทิเริ่มเดือดเราก็ใส่เกลือป่นลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ลำไยลงไปนะคะ ลำไยแกะครึ่งกิโลค่ะ ค่ะ พอเดือดอีกครั้งเราก็ปิดแก๊สนะคะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะพักไว้ให้เย็นนะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็แช่ทิ้งไว้ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมานวด นวดเราก็ผสมน้ำลงไปอีกนิดหน่อยได้ค่ะ นวดให้เป็นก้อนนะคะ ค่ะ นวดให้เป็นก้อนประมาณแค่นี้นะคะ ประมาณแค่นี้ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมารีดคองแคงกันนะคะ ค่ะ เราใช้แป้งโรยค่ะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ หรือแป้งมันก็ได้ค่ะโรย ค่ะ แล้วเราก็จะมารีดให้เป็นตัวครองแครงแบบนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปลวกค่ะ ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ลวกนะคะ ค่ะ พอเดือดแล้วลอยสักครู่หนึ่งก็ตักออกได้แล้วเลยนะคะ ค่ะ ตักออกแล้วเราก็มาใส่ในน้ำเย็นค่ะ เราจะใส่ในน้ำเย็น ล้างน้ำเย็นประมาณ สองถึงสาม น้ำนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำคางาขาวคั่วนะคะ มาใส่ค่ะ ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ